จริงอะเราไม่น่าเชิื่ขึ้นมานะคนแหวนะไรแนี้คุณนี่ไม่ออกไปนอกระดับคนแหวนเลยผมแคบฟางกานพูดคุณนี่มองถึงนิ้วเลยเหรอใส่แว่นตาดำใครไทยนี่ยเลมองอยู่ตลอดอ๋เป็นมิตจริงจริมิตรชาจรครับก็ถือว่าท่านรักรักไม่น่ารักกาครับากขอบคุณมากสละกุญญงแรงใจวันที่ห้า 6, 7, 8มกราคมนี้ครับเป็นการรำลึกถึง<อ>คุณพ่อของพวกเราครับนั่นคือพระทันสอนเพชรลุมนาสนเสดจสอนเตช๋สอ,สอนทุกวันเราจะจัดงานที่วัดตาบดอนะออออนะครับที่อำเภออูทองนะครับก็ถ้าเกิดใครมีโอกาสแม่แม่คนไหนมีโอกาสก,าสกาส็เรียนเชิญได้แตนะ่้องคงจะติดพนกติดเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงยังไงก็แล้วแต่ถึงว่าเราก็เข้าใจกันค<ใ>นไห<ใ>นทีงานอะนครับ คนไหน่าว่าสะดวกเลยเจอครับห้าหกเจ็ดแปดนะครับนนี้เป็นนีหนึ่งเดือนไม่หนาคนไหนคนีพนี่นะคุับมแบบมแล้วค่อยเกิดแล้วค่อยเอาต้องหาทีวไรอันแล้วนะผมอยากจะให้คุณไปทำ้องติดรายการไปไม่ได้ค่ะจริงๆร้อยโทรไปจะเอาน้องไปไงต้อตอบเป็นเคนไม่กล้าเข้าเลยะเขาไึงลถผีรูปอยู่เต็มมากเลย ดีนะครับที่ทำรูปนี้ที่ทำรูปในอันได้ยืนแบบนี้ถ <c oughs> ้าเกิดทำรูปแบบนี้ละงามเลยนะเหมือนในวัดนัพวกกับฝันแบบวุยว่า,น,า,านี่คนเยอะจะไม่ามาเป็นงั้นจริงยังไหมครับไม่จริงมีแต่คนขอถ่ายรูปเขามา, <c oughs> มาขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปน,าานะปาเหรอครับ <c oughs> ขอถ่ายรูปไนอันดิเ <c> จ <oughs> <c oughs> ้าพนักควรนะครับฝากด้วย5 6 7 8 8กเรมกราคมนี้ครับ ที่พูดแ้่ตรงนี้อยากให้ไรอันตอนนี้อาจจะโดนมาถึงหไปเพราะว่าติดภารกิจครับอยากเอาไปเยนิสานสองเพลงสองทุพันซักเพลงได้ไหมครับครับวันนี้ก็นาเสนอบทเพลงของทว่าสองทุพันครับ่ได้หนึ่งบทเพลงนะคะใจจะขาด